ปัญหาที่ทุกคนมองข้าม รู้ไหมคะว่าการทำความสะอาดห้องครัวสำคัญมากเลยนะ เพราะในการทำอาหารทุกครั้งมักจะทิ้งคราบไขมันและเศษอาหารเอาไว้ รอยคราบที่มักจะเกิดจากอาหารที่เหลือทิ้งไว้ในตู้เย็น ไม่เว้นแม้แต่อ่างล้างจาน คราบสกปรกเหล่านี้ควรถูกดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าห้องครัวของคุณจะสะอาดและถูกสุขลักษณะ รู้หรือไม่แหล่งเพาะพันธุ์เชื้อแบคทีเรียในห้องครัวมีอยู่ที่ไหนบ้าง พื้นผิวเคาน์เตอร์ครัวเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการหั่นวัตถุดิบต่างๆ และมักจะสัมผัสกับอาหารของเรา ซึ่งหมายความว่าพื้นที่เนี้ยเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่ตาเปล่าของเรามองไม่เห็น หรือตู้เย็นที่เราใช้แช่อาหาร ตู้เย็นนะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อแบคทีเรียชนิดต่างๆ เลย เพราะเป็นสถานที่ที่ใช้จัดเก็บวัตถุดิบมากมายหลากหลายประเภท ดังนั้นเราไม่ควรมองข้ามรอยสกปรกเล็กๆ น้อยๆ เพราะอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้ หากปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่ยอมทำความสะอาดคราบเหล่านั้นจะฝังแน่นและล้างไม่ออกอีกเลย ดังนั้นเราควรทำความสะอาดคราบสกปรกเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้นทันที เพื่อป้องกันคราบถาวรและสะสมเชื้อโรค โดย Khun Clean นะคะ จะทำการเช็ดสิ่งสกปรกและคราบต่างๆ ออกทั้งเคาน์เตอร์และคราบไขมัน เรายังจัดตู้เย็นโดยการทิ้งเศษอาหารหรือของที่ควรกำจัดออกไป และทำความสะอาดพร้อมการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง อย่าปล่อยให้ห้องครัวของคุณสกปรกเพื่อสุขอนามัยของคุณเอง เรียกใช้บริการ Khun Clean สิคะ